สร้างสรรค์ก้าวไกลทั่วไทยทั่วโลกที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ชนหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ ดอท คอม
ม่านประเพณีที่กั้นควาขวาง ยังมีหนทาง เปิดทางให้สักหน ทำนบหัวใจ ยากไรก็ไม่ทานทน ถ้าเราสองคน จะมีเหตุผลก็ชมชิดได้ ห่างกันเพียงไหนก็ไม่อาจพ้น มือเราสองคน เอื้อมคว้ามาอิงแอบไว้ แต่เราสองคนสุดคิดเลือกทำตามใจ พบกันสายไป จึงต้องห้ามใจทั้งทั้งสุดรัก ศีลธรรม เหนือสิ่งอื่นใด แย่งของรักใครบาปใจนะ ยอมช้ำอุราใช่ฉันจะสิ้นรัก ฉันยอมอกหักเพื่อเธอที่รักชื่นใจ สู้ทนดับไฟสว่างดวงนั้น ก็ยังเหลือควัน คิดถึงคิดถึงไม่ไหว คิดถึงเหลือเกินป่านนี้เธอคงร้องไห้ เสียดายเสียดายฉันไม่อาจช่วยซับ น้ำตา
ค่ะต้อนรับท่านผู้ฟังนะคะเข้าสู่ชั่วโมงที่สองของรายการ
อื่นใด
กับผลงานเพลงของนัดดาวิยการค่ะเพื่อเธอที่รัก
ใจนะ ทนช้ำอุราใช่ฉันจะสิ้นรัก ฉันยอมอกหักเพื่อเธอที่รักชื่นใจ สู้ทนดับ ไฟสว่างดวงนั้น ก็ยังเหลือ
กับผลงานเพลงนะคะนัดดาวิยการค่ะผลงานเพลงนี้นะคะที่ฝนหยิบขึ้นมาส่งให้กับ นะคะท่านผู้ฟังช่วงหัวต้นชั่วโมงกับช่วงท้าด่วน เพลงต่อเพลงค่ะ
ได้ ฉันไม่อาจช่วยซับหยาดน้ำตา
เพื่อเธอที่รักค่ะสู้ทนดับไฟสว่างดวงนั้นนะคะ พบกันเมื่อสายไปคิดถึงนะคิดถึงกันมากมายเลยนะคะ ก็เป็นผลงานเพลงที่นำขึ้นมานะคะให้กับท่านผู้ฟังได้ต่อนะคะหรือนำไปนะคะเปิดช่วงใน ชั่วโมงนี้นะคะเพื่อรุ่นรับบัตรเติมเงินหนึ่งร้อยบาทเรามาเข้าสู่นะคะผลงานเพลงนี้มีคำว่าเพื่อ มีคำว่าเธอ เพื่อเธอที่รักค่ะนะคะเพื่อเธอที่รักนะคะเรามานะคะท้าด่วนเพลงต่อเพลงค่ะ
เพลงต่อเพลง
สายที่หนึ่งมาแล้วค่ะสายที่หนึ่งสวัสดีค่ะ สวัส
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีโอ้โหวันนี้มายังไงเนี่ย
ก็มาอย่างเงี้ยครับ
มายังไงขึ้นรถมาหรือว่าพายเรือมาคะ
เอ่อ ก็พายเรือครับพ่อค้าเรือเล่ครับ
พาย พ่อค้าเรือเร่เหรอคะ
ครับผม
มีคำว่า มีคำว่าเพื่อเธอที่รักต้องนำชื่อ
ขอต้องขอเพลง เธอคือดวงใจแล้วกันครับ
นี่เธอคือดวงใจคนไหนล่ะ
ครับผม
หืม เธอคือดวงใจของก๊อตใช่ไหม
ครับผม
จ้าจ้าจ้า
เธอคือดวงใจของผมอะครับ
<laughs> ใครลาบอกสิ
มันจะหวานไปเปล่าป้า
มันมันก็ต้องมั่งนะมันหลังจากที่มันห้าวมานานแล้วหวานสักนิดนึง
เอาเลยฮะ
นะจ้าเดี๋ยวจัดให้เลย
ครับก็มอบให้ทุกเสียงทุกสายให้ท่านประธานผมด้วยนะครับ
จ้าเมื่อสักครู่มายืนกินกล้วยอยู่ตรงหน้ากล้องเสื้อก็ไม่ใส่ใส่ใส่ผ้าเช็ดตัวเอ้ยใส่
มาฮะ ฮะ เข้าพรรษาแล้วท่านประธานดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
แน่นอนแน่นอนจ้า
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะหนุ่มบางทรายซอยห้าทักทายมานะคะหนุ่มบางทรายพยายามเข้าให้ได้นะคะในห้าสายเข้าแล้วเข้าอีกเข้าแล้วเข้าอีกพยายามให้ได้มากที่สุดเพื่อสกัดกั้นไม่ให้คนอื่นเข้านะคะสำหรับท่านที่ลงทะเบียนกันไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นพี่หมอพิจารณาพี่หนุ่มเครื่องจักรพี่ตูพี่สาวสุโขทัยน้องโงกุลคุณป้าเฉลิมไทยพี่แป๊ะซุ้มเฟื่องฟ้าดีเจแดนพี่มิตรใหม่ตลาดล่างพี่นี่พี่หนุ่มบางทรายพี่ติ๊กสาวน้ำเค็มพี่คนบ้านนอกพี่ชินดิตมาไผ่พี่จินนาจาจอพี่คนตัวดำป้าหนูท่าเรือพี่คุณนาฏฟอรัมและสาวหลังเพชรสยามนะคะนั่นคือ รายชื่อที่เริ่มจะออกรอบกันนะคะในช่วง เก้าโมงถึง สิบโมงเรามาดูซิว่าเธอคือดวงใจของก๊อตจักรพันธ์ที่หนุ่มบางสายซอยห้าต่อเพลงเพื่อเธอที่รักมาส่งให้กับเธอคนนั้นแหละ คนนั้น คนที่บีบขาให้ทุกวันทุกคืน น่าอิจฉาจริง ยังไงก็นะคะดูแลคนที่เรารักนะคะเพราะคนคนนั้นก็คือดวงใจนะคะของเราค่ะ
โลกมีความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน เธอคนสำคัญ ที่ความฝันส่งการเชิญ ให้มาร่วมหวัง และเป็นทิศทางก้าวเดิน ขอบคุณนะความบังเอิญ ที่แนะนำเธอสู่ใจ มั่นคง เสมอ ใจค้านชื่อเธอตลอดเวลา ถึงแม้รู้ว่า เส้นทางข้างหน้ายังไกล ไม่เคยเลิกฝันถึงแม้มีแรงต้านใจ คำคนทัดทานเพียงใด แต่ใจก็ยังยืนยัน ช่วยคอยคุ้มกัน ความฝันรอฉันได้ไหม อย่าด่วนเลือกเส้นทางใหม่ ระหว่างที่ใจไต่ฝัน บอกใจดวงนี้ว่ามีเธออยู่ตรงนั้น จะทำเพื่อเธอทุกวัน จนกว่าคู่ควรได้มา ผิดมากแค่ไหน หากวันนี้ใจขอสิทธิ์เผยคำ แม้ไม่เห็นงามโปรดให้เกียรติฟังสักครา สิ่งที่สะสมจากการคบกันผ่านมา คงเขียนแทนด้วยคำว่า เธอคือดวงใจ ผิดมากแค่ไหน หากวันนี้ใจขอสิทธิ์เผยคำ แม้ไม่เห็นงามโปรดให้เกียรติฟังสักครา สิ่งที่สะสมจากการคบกันผ่านมา คงเขียนแทนด้วยคำว่า เธอคือดวงใจ
เธอคือ เธอคือดวงใจค่ะก๊อตจักรพันธ์หวานซึ้งกินใจนะคะกับนักร้องนะคะ ที่เสียงนะที่ฉันฝนฟังนะคะรู้สึกว่า เมื่อฟังผลงานเพลงของก๊อตจักรพันธ์ทีไรนะคะเป็นผลงานเพลงรักซึ้งๆฟังแล้วรู้สึกว่า ถ้ามีคนที่เรา เรารักนะคะหรือคนที่เราชื่นชมและชอบและประทับใจมาร้องเพลงนี้ตรงหน้าเราเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ยอยากจะทุ่มเทให้ทั้งกายและใจนี่นะคะ ไปต่อกันเลยกับสายที่สองค่ะ ศูนย์สามแปด
ช่วงท้าดวลเพลงต่อเพลง
สองเจ็ดเก้าห้าหนึ่งเจ็ดค่ะกดค่ะกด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 มาแล้วมาแล้วสายที่สองค่ะ สายที่สองมาแล้ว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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สายที่สอง
สายที่สอง
เพลงใจจะละลายครับ
ใครเนี่ย
แดงครับ
เอ้า ไฟยังมีอยู่
ยังไม่อาบน้ำเลยกำลังจ้องกดอย่างเดียวเนี่ย
เหรอ
จ้า
ชื่อเพลงใจ
ใจจะละลายของก๊อตนะฮะ
อืมใจมันชื่อเพลงใจจะละลายเลยเหรอ
ใช่ หรือใจละลายนี่แหละ
อืม เอาเอาให้ถูกเอาให้ถูกใจละลาย
อ่านั่นแหละของก๊อตฮะ
อืม แล้วเดี๋ยวถ้าหาไม่เจอนะของบัมนรงกฎ
เจอไหม
ใจละลายของบัมนรงกฎนะคะ
ไม่เอาของก๊อตอะใจจะละลายของก๊อตนะฮะ
ใจจะละลายเนี่ยนะถ้าถ้ามันไม่มีล่ะใจจะละลายใช่ไหม
ฮะ มี อาทิตย์ที่แล้วเปิดอยู่
อืมเดี๋ยวนะ อืมมันยังไม่ขึ้นเลยอ่ะสงสัยก๊อตจะเหนื่อยนะแดง เดี๋ยวแดงมาเปิดชั่วโมงของแดงเนาะ
ครับ
อ่างั้นฟังเพลงใจละลายของบัมนรงกฎนะคะ
ครับให้พี่ดูบางทรายด้วยนะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แล้วจะอาบน้ำไหมเนี่ยยังเหลืออีกสามสายนะ
ครับเดี๋ยวไม่อาบนะฮะ
ค่ะยังไม่อาบนะ
ครับผม
แล้วจะมาทันไหมคะ อุ้ยหมดตังค์ นะคะใจจะละลายอืมของก๊อต นะพี่น้ำฝนก็หาอยู่เนาะมันไม่มีนะ ใจจะละลายเคยได้ยินนะเอามาว่ามาฟังของ บัมณรงค์กฎกันก่อนดีกว่านะคะจะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวให้เขาเปิดในช่วงช่วงของเขานะคะกับผลงานเพลงของก๊อตจักรพันธ์นะคะพี่ก๊อตคงเหนื่อยอ่ะเพิ่งจะจบลงไปดีเจแดงไปเรียกเขาขึ้นมาอีกเขาก็เลยไม่ขึ้นนะคะเรามาฟังบัมณรงค์กฎ กับผลงานเพลงใจละลายค่ะ
ดังนางฟ้าลงเดินเข้ามาในหัวใจ เพียงสบตากันก็ยิ่งวันไหนหรือไทย ใจเต้นตึกตักสุดจะหักห้ามไว้เปรียบกับเทียนอยู่ใกล้ไฟต้านไม่ไหวจึงล้อมละลายใจจะละลายอยู่แล้วไม่แคล้วรักคุณหรือนี่โอ้ใจละลายละลายอย่างนี้เหมือนมีไฟแผดเผาใจ วันไหวเหมือนดังต้องมนต์วิเศษมาดลให้พระรำไป ได้หาเธอทุกนาทีใจใจเหตุอันใดเพราะผมรักคุณ โปรดเถิดนาถ้ายังเมตตาผมนี้ใจดวงนี้ขาดคนเกื้อหนุน ขาดภูมิคุ้มกันรอความสวยของคุณชาตินี้ถ้าผมมีบุญจะตอบแทนคุณด้วยความจริงใจ ใจจะละลายอยู่แล้วไม่แคล้วรักคุณหรือนี่โอ้ใจละลายละลายอย่างนี้เหมือนมีไฟแผดเผาใจ วันไหวเหมือนดังต้องมนต์วิเศษมาดลให้พระรำไป ได้หาเธอทุกนาทีใจใจเหตุอันใดเพราะผมรักคุณ ดังนางฟ้าลงเดินเข้ามาในหัวใจ เพียงสบตากันก็ยิ่งวันไหนหรือไทย ใจเต้นตึกตักสุดจะหักห้ามไว้เปรียบกับเทียนอยู่ใกล้ไฟต้านไม่ไหวจึงล้อมละลายใจจะละลายอยู่แล้วไม่แคล้วรักคุณหรือนี่โอ้ใจละลายละลายอย่างนี้เหมือนมีไฟแผดเผาใจ
วันไหวมันดังต้องมนวิเศษมาดลให้พระรำไป เรียกหาเธอทุกนาทีใจใช่เหตุอันใดเพราะผมรักคุณ โปรดเถิดนาถ้ายังเมตตาผมนี้ใจดวงนี้ขาดคนเกื้อหนุน ขาดภูมิคุ้มกันรอความสวยของคุณชาตินี้ถ้าผมมีบุญจะตอบแทนคุณด้วยความจริงใจ ใจจะละลายอยู่แล้วไม่แคล้วรักคุณหรือนี่โอ้ใจละลายละลายอย่างนี้เหมือนมีไฟแผดเผาใจ วันไหวมันดังต้องมนวิเศษมาดลให้พระรำไป เรียกหาเธอทุกนาทีใจใช่เหตุอันใดเพราะผมรักคุณ